ที่ล้ำค่าที่จะทำให้เรานั้นรับมือกับสิ่งที่เดือดร้อนวุ่นวายนั่นก็คือตั้งสติดีๆ ตั้งสติของเราให้ดีๆ มองให้ดีๆว่าอะไรมันเป็นเหตุ มองให้ดีๆว่าเราจะแก้ปมตรงนั้นอย่างไร ตั้งสติของตัวเราให้ดีๆ หากจิตนั้นมันหวั่นไหว ตั้งนิ่งไม่ได้ ตั้งมั่นไม่ได้ กระดอนไปได้สุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้ มันก็เสียหายไปหมด กลายเป็นมันคั่งค้างเรื่องราวต่างๆในจิตใจเต็มไปหมด แต่ว่าถ้าเรานั้นตั้งสติดีๆ ยืนหยัดด้วยความตั้งมั่นของจิตใจที่ฝึกไว้จากการทำสมาธิแล้วแล้วก็ มันจะทำให้ทุกอย่างนั้นทุเลา แล้วเรามองเห็นทุกอย่างได้อย่างชัด แล้วก็คมตรงประเด็นแก้ไขปัญหาทุกอย่าง ที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างดี นี่เป็นสิ่งที่ล้ำค่า ให้กับตัวเราหากเรานั้นตั้งสติแล้วดูมันดีๆ ผู้ประมาทก็เหมือนกับผู้ที่ตายแล้ว แต่ผู้ที่มีสตินะสิ เป็นผู้ที่ไม่ประมาท กลายเป็นมีเครื่องคุ้มครองตัวเองให้ปลอดภัยและผ่านเหตุการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดี